มีเพื่อนๆหลายๆคนอยากให้ผมสุ่มหา unique ซึ่งโอกาสสุ่มได้เนี่ยมีแค่ 0.1% และมันต้องใช้ Robux หรือว่าเงินเยอะมากๆ ผมเลยอยากจะทำ unique กับตัวที่ผมชอบ ผมก็เลยรอ รอ รอ แล้วรออีกตัวที่ผมอวย มันก็ไม่เข้ามาในตู้กาชาสักที จนณตอนนี้กัตมันเข้ามา และผมไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่ากัตเนี่ยเป็นตัว meta ที่ตีแรงที่สุดในเกม คุ้มค่าที่จะทำ skill unique มากๆงั้นเราจัดกัต unique เลยดีป่ะทุกคน แต่ก่อนอื่น ไหนๆมันก็เข้าตู้ rate มาแล้วซัดเลย กัตอาจจะเป็น unique ตัวแรกใน ID ของกายหงิดเทพซ่าก็เป็นได้ก่อนอื่นกินน้ำยาซุปเปอร์โชคดีไปก่อนเลยครับผมโดบไป1ขวด ขวดหนึ่ง lucky พิเศษ โดบไปอีก 169,000 Robux ที่ผมมีอยู่นั้น ผมจะสุ่มจนกว่าจะได้กัส มันจะมีแค่ 2 อย่างเท่านั้น ไม่กัสโผล่มา Robux ผมก็หมดมีแค่ทางใดทางหนึ่งครับทุกคน ก่อนอื่นก็กดแพ็ค 2,000 เพชรจนกว่าจะมีถึง 10,000 เพชรก่อนละกัน โอเคสับไป3แพ็คเรียบร้อย เริ่มการตามหากัสตัว meta ให้ตีแรงที่สุดในเกมได้เลยครับผม และกัสเนี่ยมันสามารถตีตัวที่อยู่บนอากาศได้ด้วยนะครับทุกคน และเปิดมาด้วยพิกรอยเขียวหางกระดิ่ง เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะผมกลัวที่ตู้กาชามันจะหมดเวลาก่อนครับผมมีแค่1ชั่วโมงเท่านั้น 20 roll ต่อมา30 roll จะกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่น roll วันนี้ไปแล้วโอ้โหรูคีตกใจแสงทองมันออกมารูเคียครับทุกคน โอ้ย legend 2ตัวติดเลยนะ แต่กายหงิดสนใจแค่ mythic เทพนิยายเท่านั้น ไม่งั้นไม่มีแรงตีครับ40 roll 50 roll 80 roll แล้วครับทุกคน mythic ตัวแรกที่ออกมามันจะหลุด rate หรือเปล่านะ 90 roll เฮ้ยกรอจิมกริมจอแห่ไป เฮ้ย shiny ทารุกิเพื่อ 100 roll 110 120 roll 130 collection full น้องคอยย่อยครับบางก่อนไอ้พวกตัวเกลือ เปลี่ยนเป็นเงินเย็นให้หมดซะ130 roll 104แล้วนะ 105ชอบจะดู rate หลุดไปเป็นพวกอิทาจิทัตสึมากิแชงคูดอะไรอย่างนี้นะครับโอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย shiny เบียคุยะ150 roll โอ้ย shiny แต่รัวๆเลยเว้ย106 107โอ้ยคลอยเทพพิชิตฟ้า ผู้ที่ไม่รู้จักความเจ็บปวด ไม่มีวันเข้าใจความเจ็บปวดที่แท้จริง
คนที่ไม่รู้จักความเจ็บปวด จะไม่รู้จักความสงบที่แท้จริง พวกเราคือเพน คือเทพเจ้า
คลอยเทพพิชิตฟ้าโบ
คายเทพพิชิตฟ้า
เพนกูกลายเป็นอาโกนี่ <laughs> แล้วเมื่อไหร่ mythic จะ เอา
ผู้ที่จะมาร่วมอุดมการณ์คนใหม่ ภายใต้นามของปีศาจแห่งพวกเรา
กริฟฟินผมตามหากันกริฟฟินมาเฉยถวาย โอ้โห อันนี้คือห่วงกัดนะครับทุกคนไม่อยากให้กัดเป็นของผมเลยเสนอตัวเข้ามาแทนเลยกริฟฟินมาจากเรื่องเดียวกันกับกัดครับเบอร์เซิร์กและเป็นเพื่อนซีเพื่อนรักกับกัดด้วยพีคมากสุ่มตู้กัดแต่ คิดสัวใช้นี่มาตกใจ เฮ้ยไข่เบเนดิกคืออะไรอ่ะ
มันคือไข่แห่งจอมราชัน
มันมาพร้อมกับกริฟฟินเหรอพร้อมถวายเลยเหรอฮะคืออะไรอ่ะอันนี้ไม่เข้าใจแล้วไข่เบเนดิกก็เป็นเทพนิยาย mythic อะไรวะงง ผมงงแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเอาไว้อีโวป่ะไข่เบเนดิกอ่ะน่าจะให้กริฟฟินอีโวเพราะเป็นอัญมณีประจำตัวของกริฟฟินเลยนะพกติดตัวตลอดจนเขาได้ถวายเพื่อนรักกัสของเขาทิ้งไปเอากริฟฟินมาโชว์เลยละกันนี่กริฟฟินตอนที่ยังรับใช้ราชอาณาจักรอยู่นะครับเป็นก่อนที่เขาจะถวายเพื่อนรักของเขาไปโอเคตามหาเพื่อนรักของเขาเลยครับก่อนที่ตู้เดี๋ยวจะเหลือ34นาทีแล้วผมมัวแต่โอเอไม่ได้แล้วครับสุ่มกระชับไปเลยครับผมกี่โรแล้วไม่รู้ไม่ได้นับแล้วครับผมเราจะสุ่มไปแบบโคตรรัวลุยกันเลยอุ้ย โซซุเกะเวอร์ชัน shiny จะมีอักขระสาบครับทุกคน <laughs> เอาว่ามี detail อักขระด้วย <gasps> สสเกโย
心臓を捧げよ。
ฟรีเซอร์ shiny หนวดดำ รีบมาได้แล้วไอ้การกิฟฟินกูรอถวายอยู่ เซเบอร์ตัวตู้ raid ตัวแรกมาแล้วครับแต่ไม่ใช่ตัวที่เราตามหาแต่เหมือนผมไม่อ่านมาเขาก็บอกว่าเซเบอร์มันก็ meta เหมือนกันนะ โอ้ผมเลือกปั้นไม่ถูกหรอกเนี่ยผมจะทำ unique ตัวไหนดีวะเนี่ยตอนแรกอะทำการ์ดแต่ได้มาทั้งกิฟฟินได้มาทั้งเซเบอร์บาดแผลกลางหลังคือความอายของนักดาบมีฮอกบอกกูไม่ได้กล่าว gem หมดเพชรหมดทุกคนต้องเติมเพิ่มอีกแล้วไม่มีปัญหาครับผมบอกแล้วไม่กัดโผล่มา Robux ผมก็หมดจะมีแค่2อย่างเท่านั้นมาดิจัดไปอีก5แพ็คตึงๆไปครับซัดมาแล้วอีก10,000เพชรลุยกันไปยาวๆจนกว่าการจะโผล่มา กริฟฟินรอถวายมึงอยู่ไอ้น้องมาแล้ว ใครมาคุยเล่นกันข้างผมเนี่ยขอให้ได้ครับพี่กายพูดดีน้องใช่กันยีหรอครับใช่แล้วน้องเปิดคลิปดูเมื่อกี้อย่าลืมกดไลค์ขอให้พี่เกลือ เหมือนว่าจะมีกองแช่งเต็มตัวผมเลยนะครับทุกคนเอาให้สุดเลยพี่ เพื่อนๆดูกองแช่งเต็มไปหมดเลยอะไรของพวกเองเนี่ย ไปไอ้การออกมาโชว์คุณผู้ชมหน่อยแล้ว เอากดเลยเสี้ยววินาทีทำไมมาเมื่อกี้การของมาแวบหนึ่งใช่ป่ะแม่ไม่ได้เกิดขึ้นมาผมมองชัดทุกคนไหนไหนไหนโอเคพี่มาแล้วน้องตัวตู้ raid กัดที่ผมตามหาตามกริฟฟินมาติดๆแล้วจ้าหลังจากที่เราโชว์คุณผู้ชมแล้วเรามาโชว์ไอ้พวกกองแช่งที่มันมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายกันหน่อยดีกว่า พี่กายเตะบอลอัดแอดวีสวยมาก <laughs> ผมได้มาตอนไหนวะเนี่ยตัวนี้สุ่มได้แบบไม่รู้ตัวอีกแล้วนะกดไวไปหน่อยใส่โชว์เลยครับโชว์ให้พวกกองแช่งมันได้เห็นนี่ เป็นยังไง กัสกับกิฟฟินมาอยู่คู่กันแล้ว นี่ครับทุกคนกัสถือดาบอันเท่าควายเหมือนดาบซาบูสะกับกิฟฟินดาบ pure ๆ real ๆเน้น skill แต่กิฟฟินเนี่ย peak มากเลยนะคุณผู้ชมคือเพื่อนดู rate มันสิ โอกาสหลุด rate มัน 0.56 จาก 0.8 อ่ะทุกคน คือต้อง 0.8 ได้เทพนิยายก่อน แล้วก็ไปลุ้น 0.56 เป็นกิฟฟินอีกอ่ะ บังเอิญเกิน สมแล้วนะครับที่เขาเป็นเพื่อนรักที่ยอมถวายทุกอย่างให้แก่กัน สวยได้ ว้าวว้าวเย่เย่วู้ฮู้ตึงครับพี่ชายเหล่ากองแช่งมาแสดงความยินดีกับดวงสุดไม่เกลือของผมในวันนี้ คือตอนแรกแผนผมคือจะทำ unique กัสใช่ป่ะทุกคนแล้วกิฟฟินเนี่ยมันก็เป็นตัวตึงตัว meta เหมือนกันใช่ป่ะคำถามของผมคือ ผมควรทำ unique ตัวไหนอ่ะเดี๋ยวต้องไปลองเล่นก่อน ขอถ่ายรูปอ่ะเชิญถ่ายก่อน พอดวงดีแบบนี้ ลังเลเลยนะครับ ว่าจะทำตัวไหน unique ดีระหว่างกริฟฟินกับกัสแล้วก่อนเรามาดูกันว่าตัวไหนมันตึงกว่า เฮ้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย เหล่าลูกกระจอกจะดับพิฆาตอสูรหรอ มึงเจอเสาหลักบังตอหน่อยกัดกัด ตูมเดียวหายหมดทุกคนฟาดเป็น AOE ฉาบเดียวหายต่อไปมาดูกิฟฟินกันครับทุกคน อุ้ยอุ้ยกิฟฟินแต่ไม่ใช่สแลดว่ะโบเดียวอสูรคอขาดตุย เท่เท่เท่ ไหนๆก็สุ่มมาเยอะแล้ว เอารีวิวให้หมดทุกตัวทุกคน ไปมึงด้วยเซเบอร์ เซเบอร์ก็เฟี้ยวส่วนที่เป็นตัว meta เหมือนกัน Thunderstorm Excalibur หมดตี้ครับทุกคนดาบแห่งแสง ไม่ต้องถึงมือพี่กัส อันนี้ตัวจากเรื่องอะไรผมไม่แน่ใจทำอะไรได้วะ โตเกียวกูปะเนี่ย แฉวบเดียว ฟับ หมู่เหมือนกันครับทุกคน ประโยชน์พวกเองอะหมดแล้ว เพราะว่า คนที่จะมาโชว์ในคลิปนี้ มีแค่ กัสกับกริฟฟิน และเราจะอัพทั้งสองให้สุด เริ่มจากการอัพกริฟฟิน ก่อนเลย ผู้ที่ห่วงกัสและต้องการครอบครองกัสแต่เพียงผู้เดียว อัพไปอีกขั้น และถ้าเกิดเราอัพอีกขั้นหนึ่งเราจะได้แท่งส่องแสงมา คืออะไรก็ไม่รู้ เอฟเฟกต์ skill น่าจะอลังการและรุนแรงน่าดูครับ ครบ 6,000 เยนแล้วถวายเป็นไง เป็นไงโห โคตรอลังการ เหมือนไม่ใช่ฟันดาบแล้วอะดูดิ <laughs> เหมือนมึงปล่อย beam เลเซอร์รัวๆแต่เป็นการฟันแบบมองไม่เห็นนะทุกคนนี่ให้ดูชัด กระหน่ำแทงรัวๆครับทุกคนด้วยกระบี่ของเขาโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัตตอนอัปเกรดบ้าง ผมว่ากัตน่าจะไม่ได้โชว์และกิฟฟินโหดขนาดนี้ ขายแล้วขยับกัตมาใกล้ๆหน่อยแล้วกันนี่ฮะ เมื่อเขาอยู่ในระยะกระบี่ของเขาก็จะกระหน่ำแทงรัวๆกิฟฟินตามแกแล้วกัตเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วอัปเกรดแล้ว มีระเบิดด้วย เหมือนในการ์ตูนเลย บุ้ง ผมไปอ่านมาเขาบอกกัตเป็นตัวที่ตีแรงที่สุด เหมือนจะไม่ได้โมนี่อัพไปอีกขั้น บึ้ม พออัพมาในระดับนี้มันไม่ฟันแล้วนะ ดาบบนไหล่มันเนี่ย มันยิงระเบิดอย่างเดียว <laughs> มันยิงระเบิดอย่างเดียวแล้วนะ บุ้ม ระเบิดปืนจักรกล ไปกันอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งกัดจะกลายเป็นนักฆ่าร้อยคนและ damage เพิ่มขึ้นมาถึง2เท่าเลยนะครับเพื่อนๆ2เท่าเลย ตีแรงสุดในเกมสงสัยไม่ได้โม้เรื่องจริงอัปเกรดกันนักฆ่าร้อยคนชวบอัปเกรดมาแล้วอู้ หูหู ฟันช้าแต่แรงน่าดูรับชมครับเพื่อนๆเข้าไปหวด4จังหวะบับบาทเดียวหายหมดเลย ตึงจัดไอ้กัดตึงจัด บุ๊บ ทีเดียว อสูรหัวขาดกันเป็นแถวเจอเสาหลักบังตอไป ดาบขึ้นสนิมดูตามันดิสมแล้วนะครับที่ไม่ค่อยได้นอนขอบตาดำกับผมอีก <laughs> บอสมาแล้ว เสียงหัวเราะน่ากลัวมากมูโซะทุกคนมูโซะมาแล้วโอ้โหน่าเกรงขามสุดมูโซะที่มาจากมูซัน last boss ของ Demon Slayer
เหตุใดอสูรข้างแรมถึงได้อ่อนแอถึงขนาดนี้
การของผมจะไหวไหมครับเนี่ยเอาเก็บอีกขั้นหนึ่งก่อนดึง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 เอาแล้วครับผมมูซัน last boss ของ Demon Slayer ปะทะกับพระเอกของ Berserk มูซันกำลังเดินมาอย่างช้าๆแล้วปล่อยลูกน้องมารับตีนก่อนครับผมแล้วรับการฟันหายไปในดาบเดียวแล้วจังหวะนี้บอสมูซันเริ่มเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะครับมูซันมูโซ <laughs> มูโซ <laughs> ทุกคนดูมูโซโอ้โหมึงเดินช้ามากฟันเดียว2ที3ที4ทีไม่ตายครับผมยังรับไว้ได้อยู่สำหรับมูโซและเลือด regen ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมด้วยพลังของอสูรที่ regen เรื่อยๆฮิวเรื่อยๆแต่ว่าก็คงทนไม่ไหวอีก
ไปคุยกับลากมะม่วง
ทีหนึ่งเรื่องอับต่อดับพิฆาตอสูรหัวแตกไปครับผมเสาหลักบังต่อพิฆาตมูซันไปได้เย้เอาไงดี เอาไงดีเพื่อนๆผมควรทำ unique ตัวไหนอะระหว่างกัดกับกริฟฟินอะทุกคนตอนแรกว่าจะทำกันแล้วนะแต่กริฟฟินออกมาด้วยแบบนี้ผมลังเลเลยเพื่อนๆว่าผมทำตัวไหน unique ดีระหว่างกัตกับกริฟฟินหรือว่าควรทำทั้งสองตัวผมควรเอา Robux แสนกว่า Robux ของผมเนี่ยไปลงที่กริฟฟินหรือว่ากัตเพื่อตามหา skill unique ครับ ซื้อรอเลยคอมเมนต์แนะนำหน่อยครับผมจะได้ตามหา unique ถูกตัววันนี้ขอบคุณเพื่อนมากครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอากัตหรือกริฟฟินดีทุกคน